RSV ชื่อเต็มมันจริงมันเป็นตัวย่อนะครับ ชื่อจริงๆมันคือ
ค่ะ
Respiratory Syncytial Virus ก็คือโรคไวรัสที่ก่อโรคทางเดินหายใจนั่นแหละครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดในเด็กก็ทำให้มีอาการของ
ค่ะ
ถ้าอาการไม่รุนแรงก็เป็นอาการคล้ายๆไข้หวัดเหมือนกันครับมีไข้มีไอมีน้ำมูก กรณีรุนแรงก็คืออาจจะมีปอดอักเสบครับปอดอักเสบในเด็กเล็ก ๆ จะง่ายหน่อย
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับลักษณะของปอด ลักษณะคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่เลยครับ
อาค่ะ
ครับผม ครับผมซึ่งตอนนี้ไข้หวัดใหญ่เราก็ระบาดด้วยครับ
ใช่
ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ก็ คุณจุ่มเคยได้ยินพวก H1N1 อะไรใช่ไหมครับ
อาเคยได้ยินค่ะ
อันนั้นคือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะจริงไข้หวัดใหญ่มี สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B สายพันธุ์ A ก็จะย่อยเป็น H1N1
อืม
H5N9 H7N9 อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
H2NT อะไรแยกเป็นสายพันธุ์ย่อยๆไปอีกครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวนะคะถ้างั้นเราเริ่มจากตรงพื้นฐานตรงนี้ก่อนดีกว่าว่า
ครับผม
ระหว่างเป็นไข้หวัด กับเอาไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่นี่ต่างกันยังไง
ครับผม
แล้วก็
ไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆลักษณะ ที่เหมือนกันก่อนนะครับก็คือเป็นการติดเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับเป็นการติดเชื้อไวรัสเหมือนกันทีนี้การติดเชื้อไวรัสเนี่ยเนื่องจากว่าไวรัสมีอยู่
ค่ะ
200-300 ชนิดนะครับบนโลก
อืม
มันก็จะมีไวรัสที่อาการไม่รุนแรงนะครับก็จะเป็นพวกไข้หวัดเฉยๆไข้หวัดก็คือมีอาการไข้
อืม
มีน้ำมูกมีไอเจ็บคออะไรพวกนี้ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางเดินหายใจส่วนบน
อืม
ส่วนน้อยมีความเสี่ยงอาจจะลงปอดได้บ้างนะครับแล้วก็ ไข้ก็ไข้ไม่สูงมากก็จะเป็นแบบเบาๆไม่หนักไม่รุนแรงอะไร 2-3 วันก็ดีขึ้นหายได้เองอะไรพวกนี้นะครับ
อา
ตรงนี้ก็จะเป็นไข้หวัดธรรมดาแต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่จริงๆล่ะเราจะเขาเรียกว่ามีเชื้อที่มันจำเพาะเจาะจง
ค่ะ
นะครับที่จะเป็นไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
หลักๆเลยเราคือให้เป็นเชื้อชื่อเชื้อว่าอินฟลูเอนซ่าไวรัสครับผม
อืม
อินฟลูเอนซ่าไวรัสก็ถ้าติดเชื้อตัวนี้ก็จะเป็นไข้หวัดใหญ่ลักษณะไข้หวัดใหญ่ก็คือ เหมือนโควิดเลยครับ
ค่ะ
โควิดจริงๆก็เป็นไวรัสเหมือนกันเนาะมันอยู่ใกล้ๆกันโรคที่เป็นแบบรุนแรงที่ติดเชื้อไวรัสรุนแรงหลายๆโรคเราจะแยกโรคไปต่างหากเลยที่เราเคยได้ยินคือโรคซาร์สใช่ไหมครับก็เป็นโคโรนาไวรัสเหมือนกัน
อืม อา
โควิดก็เป็นโคโรนาไวรัสเหมือนกัน
อา
นะแล้วก็ เมอร์สที่ติดเชื้อมาจากทางเดินหายใจตะวันออกกลางครับก็เป็นโคโรนาไวรัสเหมือนกันพวกนี้รุนแรงเขาจะแยกออกไปต่างหากเป็นโรคติดต่ออันตราย
ค่ะ อ๋อ
นะครับ แต่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็คือเฉพาะเชื้ออินฟลูเอนซ่าไวรัสนี้เท่านั้นใช่ครับ
ค่ะ Influenza ค่ะ
ลักษณะก็คือคล้ายๆกันครับทางเดินหายใจส่วนบนถ้ารุนแรงอาจจะลงปอดมีติดเชื้อในปอดมีปอดอักเสบกลุ่มเสี่ยงก็จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็เสียชีวิตได้ครับผม
อืมอืม
กลุ่มเสี่ยงก็คือคล้ายๆโควิดเลยครับ608นั่นแหละครับ60 ปีขึ้นไปโรคเรื้อรัง8โรค
อา หญิงตั้งครรภ์
ก็เป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง
เด็กอะนะคะ
ครับผม กลุ่มใช่ครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขกำหนดมาเป็นกลุ่มที่ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีครับจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ครับ
อืม
เด็กอายุน้อยกว่า2ปีผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังทั้งหลาย โรคอ้วนโรคไตภูมิคุ้มกันบกพร่องอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบทางรัฐบาลจะจัดสรรวัคซีนมาให้ทุกปีที่เราเรียกว่า
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะครับ คือต้องฉีดทุกปีปีละ1เข็มเพื่อป้องกันกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงว่าถ้าเป็นไข้หวัดอาจจะมีอาการรุนแรง
อ๋อ อ๋อซึ่งเจ้าเชื้อในกลุ่ม
ครับผม
Influenza เนี่ยก็จะมีอีกว่าสายพันธุ์โน่นนี่นั่นอีกอย่างนั้นไหมคะเออ
ใช่ครับก็จะมีสายพันธุ์ย่อยอีกใช่ครับ
อืม
ก็จริงๆถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะครับสามารถรับ วัคซีนได้ฟรีเลยนะครับที่
ค่ะ
โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง นะครับแต่ครับคุณอรุณรัตน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกปีก็จะมีวัคซีนเหลือครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าคนกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้บางคนไม่ได้ไปฉีดบางคนกลัวเข็มบ้างละฉีดแล้วกลัวแบบผลข้างเคียงบ้างละก็จะมีเหลือครับ
อา อืม
เหลือก็แล้วแต่การจัดสรรของแต่ละพื้นที่ครับบางโรงพยาบาลก็ ให้ฉีดในบุคคลทั่วไปด้วยก็เข้าไปฉีดได้เลยถ้ามันเหลือนะครับ
อา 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 ค่ะหมายถึงถ้าเหลือแต่ถ้าไม่เหลืออันนี้คือเป้าหมายแรกคือกลุ่มเสี่ยงก่อน608 ก่อน
ครับผม แค่เป็นกลุ่มเสี่ยงครับแล้วก็กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จริงๆเหลือทุกปีครับ เหลือทุกปีครับผม
อ๋อ อืมค่ะค่ะแล้วทีนี้เจ้าเชื้อไวรัส RSV ล่ะคะมันเป็นแยกอีกกลุ่มหนึ่งไหมคะหรือยังไงคะ
จริงๆ RSV เป็นไวรัสเหมือนกันครับก็แต่ส่วนใหญ่ RSV จะเป็นในเด็กเล็กครับน้อยกว่า5 ปีครับผม
อืม อืม
ก็ในผู้ใหญ่จะไม่ค่อยมีอาการครับแต่ในเด็กๆจะมีอาการค่อนข้างรุนแรงครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมก็
อา
เด็กเล็กๆก็เวลา เด็กเล็กๆเป็นไข้หวัดก็มักจะได้ตรวจตัวนี้ไปด้วยครับ RSV นะครับ
ค่ะค่ะแต่ว่าสงสัยเองอันนี้ทำไมไม่ใช้ชื่อว่าก็เป็น ไข้หวัด RSV อะไรเงี้ยทำไมมันเป็นใช้ชื่ออีกแบบนึงว่าเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV ค่ะเพราะว่ามันสะท้อนถึงอะไรคะคุณหมอคะค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการ แยกโรคการรายงานโรคอะไรพวกนี้มากกว่าครับคือจริงๆถ้าเราพูดถึงไข้หวัด
ค่ะ
อะครับมันก็จะคลุมหมดเลยทุกอย่างเนาะมีไข้หวัดใหญ่ก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โควิดก็จะอยู่ในนั้นด้วยในกลุ่มของไข้หวัด RSV ก็จะอยู่ในนั้นด้วยครับ
อา
แต่ถ้าแบบพูดแยกออกมาเช่นบอกว่าโควิดเราก็จะนึกถึงโคโรนาไวรัสตัวเดียว
อาใช่
ถ้าพูดออกแยกออกมา RSV เราก็จะนึกถึง RSV ตัวเดียวพูดถึงไข้หวัดใหญ่เราก็จะนึกถึงแต่อินฟลูเอนซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเชื้อก่อโรคมันคือเชื้ออะไรแล้วก็
อ๋อ
เป็นประโยชน์ในการแยกโรคแล้วเป็นประโยชน์ในการ
ค่ะ
สอบสวนสืบสวนโรคควบคุมโรคอะครับคุณอรุณรัตน์อย่างเช่นอย่างที่บอกว่ากรณีว่าเกิด
อ๋อ
ในโรงพยาบาลศูนย์ที่บอกอะครับ
ค่ะ
ว่าตกลงมันเป็นเชื้อตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าจริงๆมันเป็นหลายๆตัวมาด้วยกันมั่วๆหรือมันเกิดจากสาเหตุจากเชื้อตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันแพร่กระจายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะค่ะทีนี้การแยกในเมื่ออาการเบื้องต้นก็เหมือนกับไข้หวัดแบบเนี้ยแล้วอะไร
ครับผม ครับผม
จะเป็นการแยกว่า RSV หรือไม่คะคุณหมอ
จริงๆอาการคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกแยกกันแทบจะไม่ออกจะรู้ก็ต้องสวอปดูครับแล้วก็เอาเชื้อไปตรวจว่ามันเป็นเชื้ออะไร
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับผมเหมือนไข้หวัดใหญ่กับโควิดนะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าเป็นอะไรเพราะอาการมาเหมือนกันเป๊ะเลยเปี้ยๆเลยครับผมเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับที่เรียกว่าเหมือนกันอย่างกับแกะนะครับ
ซึ่ง เออ เดี๋ยวนะคะถ้าอย่างงั้นแต่มันก็ไม่ได้แล้วแนวปฏิบัติของโรงพยาบาลจะเป็นยังไงคะ ค่ะ
แนวปฏิบัติของโรงพยาบาลล่ะครับจริงๆการรักษาไวรัสพวกนี้ครับเป็นรักษาตามอาการนะครับไม่ได้มียา
ใช่ ค่ะ
ที่มัน เขาเรียกว่าไม่ได้มียาฆ่าเชื้อเหมือนพวกแบคทีเรีย
ไม่ได้มียาฆ่าไวรัสโดยเฉพาะนะคะค่ะ
ใช่ จะให้แต่กรณีที่แบบรุนแรงมากๆนะครับรุนแรงหรือว่ามีความเสี่ยงเยอะๆแต่ถ้าคนทั่วไปคือพวกนี้อาการไวรัสก็จะหายได้เองครับรักษาตามอาการมีไข้กินยาลดไข้แก้ปวด
ค่ะ อา
ปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวก็กินยาแก้ปวดลดไข้มันเป็นอาการของไข้นะครับปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวไอกินยาแก้ไอมีน้ำมูกกินยาลดน้ำมูกคือกินตามอาการถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องกินยาพวกนี้ต่อครับผม
อะฮะ ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าถ้ากินยาแล้วปรากฏว่าแล้วว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดอาการรุนแรงล่ะคะมันเกิดจากอะไรคะ
ครับ ความเสี่ยงเรื่องของโรคประจำตัวครับ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันของเรานั่นแหละครับโรคประจำตัวต่างๆภาวะอ้วนนะครับ
อืม
การมีโรคที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับโรคไตและโรคเบาหวาน
อา
อะไรพวกนี้นะครับที่ทำให้มีอาการรุนแรงขึ้นมานะครับมีเชื้อลักษณะลงไปที่ปอดเกิดอาการปอดอักเสบที่กลัวคือปอดอักเสบครับแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตจากเชื้อพวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากปอดอักเสบนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ว่าในกลุ่มเด็กเนี่ยในกลุ่มเด็กซึ่งเขายังไม่เป็นเบาหวานเขายังไม่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังอย่างเงี้ยเราจะอะไรจะเป็นจุดสังเกตได้ว่าเขาจะมีโอกาส
ครับผม คือ
เราต้องมอนิเตอร์ในกลุ่มไหนเฉพาะไหมคะคุณหมอคะ
ครับ ครับสำหรับเด็กนะครับอย่างที่บอกจริงๆไข้หวัดใหญ่กับเด็กเนี่ยเด็กจะอาการไม่ค่อยรุนแรงนะเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่แบบ
ค่ะ
คนแก่เยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กส่วนใหญ่ถ้ามีปอดอักเสบก็จะนึกถึง
ค่ะ
RSV นั่นแหละครับ ซึ่งจะเกิดในเด็กมันเป็นเฉพาะโรคของมันที่ว่าเกิดขึ้นในเด็กนะครับ
อืม
ในผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็นไร RSV เนี่ยกลับกันผู้ใหญ่ไม่ค่อยรุนแรง นะครับผู้ใหญ่อาจจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา
อา อา
แต่เด็กเนี่ยมีอาการปอดอักเสบได้ครับผม
อ๋อค่ะอาการจะเป็นยังไงคะถ้าเกิดอาการเริ่มมีการปอดอักเสบในเด็กเนี่ยน่ะค่ะ
ครับผม ก็มีเรื่องของถ้าเด็กเห็นชัดๆเลยคือหายใจก็คือลักษณะหายใจแบบใช้กล้ามเนื้อหายใจเยอะๆครับหายใจเหนื่อยนะครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อหายใจบริเวณ คอนะครับจะเห็นลักษณะคอแบบเวลาหายใจเข้าออกเป็นแบบบุ๋มยุบลงชัดเจน
อา
ร่องซี่โครงมีลักษณะการใช้กล้ามเนื้อซี่โครงหายใจมีลักษณะของการใช้หายใจเหนื่อยๆครับอันนั้นนึกถึงปอดอักเสบครับผม
อา อา
มีหอบมีหายใจเหนื่อยอะไรอย่างนี้ครับเด็กเล็กๆส่วนใหญ่จะบอกเราไม่ค่อยได้ว่าเขาเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับเขาจะรู้แค่ว่าแบบเขาแบบไม่สุขสบายตัวแต่เราดูลักษณะการหายใจของเขาแบบนะครับหายใจเร็วนะครับหายใจใช้กล้ามเนื้อหายใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้นึกถึงเรื่องของปอดอักเสบเป็นหลัก
ค่ะ อืม อ๋อ เอ๊ะถ้าเกิดอาการรุนแรงแล้วเนี่ยวิธีการรักษาจะทำยังไงคะค่ะ
ครับผม จริงๆต้องไปโรงพยาบาลครับ
ค่ะ
ถ้าอาการรุนแรงเยอะๆต้องไปโรงพยาบาลต้องพ่นยาครับผมยาขยายหลอดลมแล้วก็ให้ออกซิเจนอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในเขตพื้นที่ของเนี่ยค่ะของทางสงขลาทางสครเนี่ยตอนนี้เราสถานการณ์ของ RSV นี่เป็นยังไงคะเราเจอเยอะไหมคะ
RSV คือ RSV จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นโรคที่ คนไม่ค่อยรายงานมานะครับในระบบรายงานที่ทางกรมควบคุมโรคได้รับนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นในเขต 12 ของเราครับที่เยอะๆจริงๆคือพัทลุงครับปีนี้นะครับที่เยอะ
อา
พัทลุงเนี่ย100 กว่ารายเนาะเฉพาะปีนี้ปีเดียวนะครับ126
ค่ะ
ราย
ค่ะ
สงขลาเราแค่ 16 รายเท่านั้นเองครับที่ทราบข้อมูลมา
ค่ะเดี๋ยวนะคะไม่รายงานเพราะว่าไม่ได้มีการตรวจแล้วก็วิเคราะห์เชื้อหรือไงคะคุณหมอ
นะครับ หนึ่งคือการรายงานเนี่ยมันเป็นระบบ ข้อมูลสารสนเทศของโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ครับว่าหลายๆโรงพยาบาลก็มีการรายงานที่ออโต้เรียกว่าแบบพอคุณหมอ วินิจฉัยโรคเสร็จก็มีการรายงานเข้าระบบทราบมาที่กรมควบคุมโรคเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่หลายๆโรงพยาบาลยังไม่มีระบบตรงนี้เนาะยังต้องให้เจ้าหน้าที่มาดูอีกทีนึงว่าคุณหมอ ตรวจโรคอะไรไปบ้างแล้วก็โรคอะไรที่ต้องรายงานบ้างคือไม่ต้องรายงานทุกโรคนะครับเราจะรายงานแต่โรคที่แบบสำคัญสำคัญจำเป็นจำเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังอะไรแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ต้องมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
มาดูแล้วก็มารายงานเข้าระบบอีกทีหนึ่งหลายๆที่เป็นแบบนี้ครับทำให้บางครั้งข้อมูลมันล่าช้าไป หรือว่าบางครั้งข้อมูลละเลยไม่ได้รายงานเข้าระบบครับผม
อ๋อ อ๋อค่ะ
โรงพยาบาลรัฐส่วนใหญ่รายงานออโต้หมดแล้วครับที่มีปัญหาอยู่บ้านเราคือหลายๆที่เอกชนนะครับที่ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็คลินิกเนี่ยไม่ได้รายงานเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อทีนี้พอเราได้ data ตรงนี้แล้วมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างคะสู่อะไรคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ ครับผม จริงๆก็เป็นการบอกว่าพอเราได้ Data นี้จะรู้ว่าแนวโน้มนะครับการระบาดช่วงไหน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกครับที่เมื่อกี้บอกคุณฤดูร้อนไปฤดูฝนอะไรระบาดนะ
ค่ะ
ฤดูร้อนอะไรระบาดเราเอาสถิติตรงนี้มาดูครับผมว่าช่วงไหนโรคขึ้นโรคลงปีไหนโรคขึ้นปีไหนโรคไหนลงปีไหนโรคไหนขึ้นปีไหนต้องเฝ้าจับตาดู
อา อา
ระวังโรคไหนเป็นพิเศษแล้วก็รวมไปถึงทำนายอนาคตข้างหน้าด้วยการพยากรณ์ที่มาจากข้อมูลพวกนี้ครับเราจะไปเข้าในเขาเรียกว่าเป็น
อืม
สูตรทางคณิตศาสตร์อีกทีหนึ่งครับว่า
ค่ะ ค่ะ
อนาคตข้างหน้าแนวโน้มจะขึ้นจะลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับการ prediction ครับผม
อืม อ๋อค่ะค่ะแล้วก็แต่แล้วถ้าอย่างงั้นตอนเนี้ยนะสถานการณ์ตอนเนี้ยนะคะแต่ละโรงพยาบาลอย่างที่คุณหมอบอกตอนต้นว่าคืออาการมันคล้ายหวัดมากก็แน่นอนรักษาตามอาการถ้ามีอาการรุนแรงก็ผู้ปกครองก็ต้องพากลับมาหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งอย่างงั้นไหมคะถ้าอย่างงั้นในแนวทางดูแลนะคะ
ครับผม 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 ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือถ้าเป็น RSV ส่วนใหญ่อาจจะต้องรักษาไว้ในโรงพยาบาลเพราะว่าค่อนข้างหนักของเด็กๆนะครับมีอาการเรื่องของปอดอักเสบนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องอยู่พ่นยาอะไรในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องไข้หวัดก็เหมือนกันครับไข้หวัดเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าไปโรงพยาบาลแล้วหมอให้ยาไม่กี่ตัวแล้วก็ปล่อยกลับบ้าน
ใช่
ก็จริงๆก็บอกว่าจริงๆมันหายได้เองแต่ก็อย่างที่บอกครับสมมุติก็มีโอกาสที่
ค่ะ
อาการจะรุนแรงขึ้นนะครับถ้ากลับบ้านไปกินยาแล้วไม่ดีขึ้นมันเหนื่อยเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดินไม่ไหวหายใจแล้วยังเหนื่อยเหมือนแบบเราไปออกกำลังกายมาอย่างเงี้ยให้รีบกลับไปหาหมอนะครับ
บางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจตรงนี้ว่าก็เห็นพอไปตรวจคุณหมอก็ให้กลับและพร้อมยาก็คิดว่าถ้าไม่หายก็
ครับผม
ไม่รู้จะกลับไปทำไมแล้วจริงๆก็คือมันเป็นเรื่องของรักษาตามอาการถ้ายาที่ให้แล้วก็เรากินแล้วไม่ดีขึ้นก็กลับไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะอืมค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับครับคุณอรุณรัตน์ คือ ต้องเข้าใจว่าหาดใหญ่เราจริงๆเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
คนหาดใหญ่อาจจะ โชคร้ายกว่าคนรอบๆนอกๆนิดหนึ่งนะครับ
ทำไมคะ
ตรงที่เราไม่ได้มีโรงพยาบาลที่ รักษาคนหาดใหญ่เองเนาะอย่างยกตัวอย่างโรงพยาบาลหาดใหญ่อะครับ
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ทีนี้เนี่ยอาจจะต้องรับ
ค่ะ
ผู้ป่วยจากรอบๆที่มีอาการรุนแรงเนี่ยเข้ามา
อา
เนื่องจากว่าบุคลากรโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นแพทย์เฉพาะทาง
ค่ะ
แบบมีความเชี่ยวชาญชำนาญสูงนะครับก็ทำให้รับเคสรอบๆเข้ามาด้วยทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็มีเคสข้างๆรอบๆเยอะเนาะ
อา
คนหาดใหญ่ที่แบบไม่ได้ป่วยหนักจริงๆก็เลยไม่ได้เข้า
อา
มาโรงพยาบาลหาดใหญ่อาจจะต้องแบบไปพึ่งพาโรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกอะไรอะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นไปนะครับ
อืมค่ะค่ะอาทีนี้ถ้าแต่ว่า
ครับผม อาจจะลำบากนิดนึงในการเข้าถึงโรงพยาบาลถ้าแบบไม่ได้เจ็บป่วยหนักครับผม
อืมทีเนี้ยตอนโควิดนะคะที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สถิติของ RSV ลดลงไหมคะคุณหมอ
จริงๆต้องบอกคุณอรุณรัตน์ว่า ช่วงโควิดนะครับ 63 64นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกโรคลงหมดเลยครับ
<chuckles> โรคติดต่อลดเลยเพราะเราไม่ค่อยได้ไปไหนเราอยู่แต่ในบ้านเราไม่เจอกันเราใส่หน้ากากนะคะ
สถิติทุกโรค ลงหมดเลย มี สมมติฐานอยู่2อย่างครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือคนไม่กล้ามาโรงพยาบาลเพราะกลัวติดโควิดก็เลยแบบไม่ค่อยป่วยกันสองคือเจ้าหน้าที่ที่รายงานเนี่ยไม่ว่างครับ
อ๋อ เออ <chuckles> อ๋อได้
เจ้าหน้าที่ที่รายงานโรคไม่ว่างมาทำโควิดกันหมดครับเลยก็เลยแบบทุกโรคก็เลยตกลงหมดครับผม
ค่ะ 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 อาค่ะอาจจะเป็นเหตุผลชุดนี้ก็ได้กับบวกรวมกับเราไม่ค่อยได้เจอไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมคะการจะไปแพร่รับเชื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน้อย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็คือเราก็กักตัวอยู่แต่บ้านกันนะครับแล้วก็คือไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ออกข้างนอกกันเพราะฉะนั้นโรคติดต่อหลายๆโรคก็เลยลดลงครับรวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ผมดูอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงโควิดก็ป้องกันตัวเองเต็มที่นะ
อ๋อ เออ
ซิฟิลิสลดลงหนองในลดลงหลายๆโรคลดลงหมดเลยครับ
อ๋อเพราะว่าจะต้องรักษาระยะห่างกันเราห่างกันสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ประมาณนั้นครับใช่ครับ เราจะมีเพศสัมพันธ์แบบห่างกันเกิน2 เมตรเราก็ทำลำบากใช่ไหมครับ
<chuckles>
ก็เลยแบบทุกอย่างก็ลดลงหมด
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
ทีนี้จะป้องกันถ้าจะแนะนำเรื่องการป้องกันค่ะคุณหมอคะ
การป้องกันเหมือนโควิดเลยครับก็คือใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงล้างมือบ่อยๆครับหลีกเลี่ยงการไป ใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะครับ
อืม
การสัมผัสอะไรร่วมกับผู้อื่นหรือว่ากินข้าวก็กินแยกออกมากรณีถ้าแบบมีเพื่อนร่วมงานเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่ามีใครแบบ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับจนตอนนี้ต้องบอกว่าไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักจริงๆนะครับ
ค่ะ อ๋อหนักขนาดไหนคะฉันได้ยินประโยคนี้มาด้วยเหมือนกันว่าตอนนี้เจอไข้หวัดใหญ่เยอะนะคะค่ะ
ครับผม ผมมีโอกาสไปตรวจ โรค ที่โรงพยาบาลเอกชนอยู่บ้างที่เป็นแบบรับประกันสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หนึ่งสัปดาห์จะตรวจ2 วันก็จะเจอทุกวันวันหนึ่งประมาณ2-3 คนที่มาด้วยไข้หวัดใหญ่ ครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะไข้หวัดใหญ่นี่ก็รักษาตามอาการด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับไข้หวัดใหญ่ก็รักษาตามอาการถ้าไม่ได้อาการรุนแรงก็ไม่จำเป็นต้องให้ยาต้านไวรัส
ค่ะ ค่ะ
ครับผม